ก็สวัสดีนะครับพี่น้องมื้อนี้ก็เดี๋ยวสิพามาเที่ยวทะเลกันนะครับ พาไปชมทะเลสวยๆงามๆนะครับ น้ำสวยอ่าหาดทรายขาวน้ำสวยครับน้ำใสนะครับ นี่คือหาดนางรำนะครับพี่น้องคือน้ำใสงามอีหลีนะครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรยากาศกันเลยครับไปกันเลย เนี่ยครับทะเลสวยน้ำใสครับของจริงนะครับ ของจริงของแท้ก็คือหาดนางรำนะครับผมทะเลระยองนะครับ น้ำใสงามอีหลีนะครับ แล้วก็ หาดก็จะประมาณนี้นะครับ เงียบสงบนะครับ มีคนอยู่พอสมควรแต่บ่หลายนะครับผม หาดสวยน้ำใสครับทะเลเอ่อทรายขาวนะครับ แล้วเราจะพาไปเบิ่งโขดหินตรงนั้นนะครับ มันคือ ที่หอยจับอยู่นะครับ อ่ามันเป็นหอยอีหยังนะครับผม ส่วนมากจะเป็นหอยนางรมนะพี่น้อง ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คือหินที่ถูก น้ำเซาะนะครับ บางมื้อหินตรงนี้ก็สิอยู่ ใต้น้ำนะครับถ้ามื้อใดน้ำขึ้นสูงๆนะครับ มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผม เนี่ยครับ บ่ได้ใส่รองเท้ามาเจ็บตีนพอสมควรนะครับ ก็ขอเชิญนะครับ เชิญทุกคนนะครับมาเที่ยว หาดนางรำนะพี่น้องเด้อนะครับ ทะเลสวยน้ำใสอีหลีครับ น้ำใสงามนะครับผมนี่ ก็ประมาณนี้นะครับ หาดก็บ่ได้ใหญ่แต่ว่าก็โอเคครับเป็นจุคนได้หลายอยู่พอสมควรนะครับ ก็สำหรับวันนี้เป็นวัน วันอังคารเนาะพี่น้องเนาะถ้าถ้าเป็นวันอาทิตย์คือลงมาบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ วันอาทิตย์คนหลายนะครับ วันอาทิตย์คนมาหลาย ก็จะอยู่ วันธรรมดามาวันธรรมดาดีกว่านะครับเพราะว่าตอนนี้ก็เด็กน้อยมันปิดเทอมนะครับเด็กน้อยปิดเทอมก็คือผู้ปกครองทำงานนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นวันอาทิตย์ ผู้ปกครองก็สิ พาเด็กน้อยมา โอ้ยครับ มีปูปูม้าหรือปูหยังจักอย่างนี่นะครับตัวแปร นี่เขาเจ้าเอาไปใส่ส้มตำหรือเปล่านะครับ คือปูสะแหมนะครับแต่อยู่นี่คือกันตัว ก็บ่ใหญ่ครับตัวประมาณ ปูนา อืมเย็นสบายนะครับเย็นใสงามนะครับผม คือตรงนี้เนี่ยที่เห็นขาวๆอยู่พี่น้องคือหอยนางรมเด้อพี่น้องเด้อนะครับ พวกแจ่วน้ำปลาแกะเอ่อน้ำจิ้มซีฟู้ดมาคือแกะกินได้เลยนะครับ เนี่ยครับขาวๆที่เห็นอยู่นี่นะครับคือหอยนางรมพี่น้องหอยนางหอยนางรมตัวน้อย ก็ประมาณนี้ ปลาตัวน้อยๆนะครับแล่นไปแล่นมาอยู่ขนาดอยู่เทิงโขดหินนะครับมันมีน้ำขังก็มีปลาคือลง ปลา มันที่อยู่ในนี้คือลงไปบ่ทันนะครับ เดี๋ยวซูมให้เบิ่งว่าปลามันอยู่ อาจจะบ่เห็นนะครับ เพราะว่า ผู้ถ่ายยังบ่เห็น เจอแล้วครับพี่น้องปลามีตีนนะครับผม ตัวลูกตัวน้อยครับมันตัวใหญ่ ปลาตีน อยู่ในนี่ จะประมาณนี้นะครับตรงนั้นเป็น ท่าเรือของทหารเรือ ตรงนั้นพูดนะครับเป็นสะพาน เรือก็มาเทียบนะครับ ฝั่งนั้นจะมีเรือใหญ่ ว่าทั้งสี่เรืออยู่ข้างๆเรือครับ เรือครับ มีแต่สะพาน มองไปก่อนสะพานพอดี มากับหลานพอดีเลยมาโอกาสมีโอกาส เก็บภาพบรรยากาศพี่น้องครับโอ้ฝั่งร้านอยู่ดีครับ หาตาพอเห็นแล้ว เดี๋ยว พี่น้องเดี๋ยวหา ไปหาร้านจะข้าวกันครับจะมาเพิ่งเก็บภาพบรรยากาศพี่น้องกันครับ คลิปนี้ไปซ้ำนี่ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย